สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้ครับกับเป็นต่อ drink นะครับตัวนี้นะครับเป็นรสพันนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นรส mix fruit นะครับความแตกต่างของ2ตัวนี้นะครับก็คือว่าตัวนี้นะครับจะเป็นวิตามิน C บวก A บวกสารสกัดโกจิเบอรี่ส่วนตัวนี้นะครับเป็นวิตามิน C บวกวิตามิน B บวก zinc แล้วก็มีสารสกัดจากโสมอเมริกานะครับโอเคครับเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างหลักๆของตัวนี้นะครับที่มันเป็นพันนะครับเขาก็จะใส่นะครับเป็นนะครับน้ำองุ่นขาวนะครับแล้วก็เป็นน้ำทับทิม แล้วก็มีส่วนของสตรอเบอรี่แอปเปิลแล้วก็สารสกัดจากโกจิเบอรี่ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นนะครับกับ องุ่นขาวส้มเลมอนสับปะรดเสาวรสแล้วก็สารสกัดจากโสมดังนั้นใน base พื้นๆที่มันเหมือนกันนะครับก็คือนะครับในรสชาติของความเป็นองุ่นขาวนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับมาชิมกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะแกะมาแกะมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นต่อก็เป็นหนังซีรีส์นะครับที่แบบว่าอะไร อยู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานนะครับเป็น10 ปีแล้วตอนนี้เขาก็หันนะครับมาทำผลิตภัณฑ์นะครับของเขาเองนะจ๊ะ นี่จ้าเฮ้ยกินพันดีนะเฮ้ยกินน้ำพันกินดีมากแต่คราวนี้เราดูนะครับกับ นี่จ้าของตัวหนึ่ง ไหนเสาวรส เสาวรสเนี่ยเอาตรงๆนะ มันมีเหมือนกับมีความเป็นยาอยู่ด้วยแต่ว่า ของพันนี่โอเคเลยครับเหมือนน้ำพัน ของเสาวรสอ่ะมันเหมือนกับน้ำเสาวรสบวกกับอะไรพวกวิตามินของเด็กนะครับเวลากินเสริมนะครับมันจะมีกลิ่นยาอยู่นิดนึงนะครับโอเคครับคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ อ่ะกินแล้วคราวนี้ดูรสชาติได้ครับอย่างแรกที่มันเหมือนกันนะครับคือไม่ค่อยหวานนะครับลืมบอกไปนะจ๊ะในสองเนี้ยมีน้ำตาลอยู่ 2% นะครับดังนั้นเนี่ยความแตกต่างจากยี่ห้ออื่นเลย หนึ่งนะครับมันจะหวานน้อยกว่ายี่ห้ออื่นนะครับเขาอาจจะเป็นจุดขายนะครับเพื่อรักสุขภาพอะไรประมาณนี้นะครับอย่างที่สองครับเฮ้ยในเรื่องของพันธุ์เนี่ย ค่อนข้างที่จะหลับตากินนะครับก็คือ เหมือนน้ำพันธุ์อะแบบหวานอ่อนๆเลย แล้วตัวเนี้ย มีรสชาตินะครับอารมณ์ประมาณว่าพันธุ์ผสมทับทิมเนี่ยคือถ้าเทียบหลับตากินครับก็คือพันธุ์กับทับทิมเลยอ่ะพวกสตรอเบอรี่กับองุ่นขาวก็เหมือนกับเป็นตัวรองอ่ะตัวนี้เป็นตัวรองนะถ้าเกิดหลับตากินก็คือนึกว่าเป็นน้ำทับทิมนะครับแล้วก็มีความเป็นพันธุ์น่ะผสมน้ำอื่นๆเข้ามาด้วยนะครับ หลักๆเนี่ยเฮ้ยแปลกมากน้ำทับทิมนำทั้งที่อ่านตามส่วนประกอบครับน้ำองุ่นขาวส่วนตัวนี้นะครับที่มันเป็นสีเหลืองเนี่ย มันมีความผสมกันหลายอย่างอ่ะเหมือนกับเสาวรสส้มสับปะรดนะครับ มารวมกันอ่ะสามอย่างเนี้ยองุ่นขาวกับเลมอนไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับไอ้ตัวนี้ความจริงเพี้ยนเห็นเนี่ยเพียงคาดหวังความเปรี้ยวนะไอ้ตัวนี้ไม่เปรี้ยวเลย คือ เพราะเราดูรูปไงปุ๊บมันมีสับปะรดมีอะไรน่าจะเปรี้ยวแต่ว่านี่ไม่ค่อยเปรี้ยวนะครับกลายเป็นแบบว่าเสาวรสแบบเน้นรสชาติแบบอะไรครับรสหวานแล้วก็ได้รสเปรี้ยวนะครับแล้วก็ออกเชิงหวานนะครับแล้วออกเป็นเชิงสับปะรดแบบไอ้สับปะรดแบบสับปะรดภูแลที่มันเน้นความหวานมากกว่าความเปรี้ยวนะครับอันนี้เป็นเชิงน้ำสับปะรดไปเลยนะครับก็โอเคนะครับก็ถือว่าทำรสชาติทำใช้ได้อยู่ที่ต่างจากเจ้าอื่นที่เป็นน้ำวิตามินซีเลยอ่ะคือหวานน้อยกว่าเจ้าอื่นนะครับแล้วก็มีความโดดเด่นก็คือว่าเจ้าอื่นน่ะทุกเจ้าเพี้ยนแปลกใจมากนะคุณลองไปดูดีๆนะอ่านตามส่วนประกอบนะครับน้ำวิตามินซีอ่ะเกือบทุกเจ้านะจะใช้ base ด้วยองุ่นขาวไอ้ตัวนี้ก็ใช้ base ด้วยองุ่นขาวนะครับแต่ว่าเวลากินนะครับไอ้นี่คือน้ำทับทิมซึ่ง ในตลาดไทยไม่ค่อยมีน้ำทับทิมเท่าไหร่กับไอ้ตัวนี้นะครับ เหมือนกับสับปะรดนะครับสับปะรดแบบที่หวานน้อยเปรี้ยวน้อยนะครับก็ ในตลาดก็ไม่ค่อยใครทำสับปะรดนะครับกับ ที่มันเป็นวิตามินซีไงแต่ base ก็ยังมีผสมองุ่นขาวเหมือนกันนะครับไม่รู้ใครเป็นตัวต้นคิดนะว่าน้ำวิตามินซีมันต้องใส่องุ่นขาวนะครับคุณไปอ่านเลยอ่านตอนส่วนประกอบเนี่ยเกือบมีเกือบทุกเจ้าอ่ะแต่ก็ถือว่าทำใช้ได้นะครับโอเคครับต้องจากการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเริ่มที่ใครอยากสนับสนุนเมียนะจ๊ะมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า